ออีก ทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะฟิล์มคือก็ เอ็กซเรย์ปอดปกติแต่ทีนี้พอไป ซี ที สแกนคุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีก้อน มีรู้สึกผลผลของมะเร็งอะฮะผลของมะเร็งปอดจะขึ้น แล้วก็ที่บอกฮะมีต่อมต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยนะเราก็เอ๊ะตกใจถึงถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิตอาทิตย์ละคนนะคะสามสามในเดือนเดียวสามคนเราก็ รู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องซึ่งเคยทำรายการภารกิจพิชิตด้วยกัน นะพิชิตและมะเร็งด้วยกันน้องเมธาวีก็แนะนำตัว cernitin บอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าดีพี่นี่ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่จะลองทาน แล้วทานไป นะสองเม็ดเช้าเย็น เมย์บอกพี่ต้องสามต้องสามเวลาสองเม็ดเช้ากลางวันเย็น พอทานได้ ไม่แน่ใจนะบางทีเราเราด้วยความเราก็ทานไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันที่สามนะวันที่สามอาการ คืออาการไอที่เราเคยไอไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจากห้าสิบแปดลดลงเหลือประมาณห้าสิบสองถึงห้าสิบสามอย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้นสองก็เหนื่อยนะคะแย่มาก พอทานได้เอ๊ะพอพอทานอีกลองสังเกตตัวเองวันที่ห้า เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วเรามีความรู้สึกว่าอ้าว เราดีขึ้นจริงๆเหรอเราก็ทานไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง ประมาณสิบห้าวันสิบห้าวันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> นะรอดตายแน่เลยก็คือสงสารลูกอะนะคะลูกสาวนี่ก็คือแบบ เขาจะบอกหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคุณแม่ นะแบบคือมีถึงจะมีใครก็ตามแต่ว่าหนูก็ยังไม่อยาก นะอยากไม่อยากจะให้คุณแม่คุณแม่จะทิ้งหนูเหรอเราก็ฮึดสู้ นะคะฮึดสู้มา เสร็จเราทานจนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบสองเดือนนะคะเกือบสองเดือนตั้งแต่ เดือนนี้เดือนอะไรนะมิถุนาใช่ไหมคะเมษาพฤษภาประมาณสองเดือนตอนนี้นี่คือหลับสนิทแล้วน้ำหนักขึ้นตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเกือบเท่าเดิมนะคะเกือบเท่าเดิมแล้วสิ่งที่สำคัญได้ ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณสดใสนะคะอันนี้ได้จากตัวที่เราดูแลตัวเองปีนี้อายุ ตอนนี้นะคะอายุหกสิบสองนะคะ อยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะขอบคุณค่ะ